สรุปซีรีส์ Squid Game ซีซั่น3แบบสั้นๆ เข้าใจง่ายมีสปอย ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลย เรื่องราวจะต่อเนื่องจากซีซั่น2กีฮุนก่อกบฏแพ้และถูกจับกลับมาเล่นเกมต่อเขาสิ้นหวังและอยากตุย คนที่เหลือเลยโหวตให้เล่นเกมต่อและเกมต่อไปคือเกมซ่อนหาในเขาวงกตแบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมสีแดงจะมีมีดไล่คิว ส่วนทีมสีน้ำเงินต้องซ่อนและหาทางออก เกมนี้ผู้เล่นต้องมาไล่คิวกันเองออนนี่แม่หมอลูกชายของป้าคนนี้และหมายเลข 388 ไม่รอดเพราะถูกพระเอกคิวและ 222 ก็ได้คลอดลูกระหว่างเล่นเกม ต่อมาป้า 149 ได้ผูกคอตุยเพราะรู้สึกผิดที่คิวลูกชายตัวเอง เกมต่อไปคือเกมกระโดดเชือกบนรางรถไฟ 222 คนนี้ขาเจ็บกระโดดเชือกไปต่อไม่ได้เลยต้องยอมคิวตัวเองและฝากลูกสาวไว้กับกีฮุน จบเกมเหลือ 9 คนสุดท้ายเป็นผู้ชายทั้งหมดและมีตัวแทนของ 222 คือลูกสาวของเธอ และเกมสุดท้ายคือเกมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมต้องผลักใครสักคนให้ตกถึงจะผ่านด่านได้ กีฮุนได้พาเด็กรอดมาถึงด่านสุดท้ายต้องดวลกับผู้เล่นหมายเลข 333 ที่เป็นพ่อเด็กเขาต้องคิวหมายเลข 333 เพื่อปกป้องเด็กและคิวตัวเองตามเพื่อจบเกมนี้ และในที่สุดนักสืบจุนโฮก็ตามหาเกาะจนเจอ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาอพยพหนีกันไปหมดแล้วฟอนต์แมนได้เอาลูกของ 222 มาอยู่กับจุนโฮจบ และใครที่อยากดูซีรีส์นี้ต่อรอดูในเวอร์ชันฮอลลีวูดได้เลยเพราะมีปูไว้แล้วท้ายเรื่อง ถ้าใครชอบคอนเทนต์สรุปหนังแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ